บันทึก การยินยอมเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยนะครับ ผู้เสียหายและผู้ถูกกล่าวหาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ตกลงยินยอมเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ย ให้การแจ้งความประสงค์ของอีกฝ่ายหนึ่งสิ้นไปและให้นายอำเภอหรือปลัดอำเภอแจ้งผู้เสียหาย หรือผู้ถูกกล่าวหาอีกฝ่ายหนึ่งทราบนะครับ แล้วก็กรณีผู้เสียหายหรือผู้ถูกกล่าวหาทุกฝ่ายตกลงยินยอมเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยให้นายอำเภอหรือปลัดอำเภอแจ้งผู้เสียหายหรือผู้ถูกกล่าวหาทุกฝ่ายทราบแล้วก็จัดให้ให้มีการบันทึกคำยินยอมหรือจำนงเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยไว้ในสารระบบการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทคดีอาญานะครับ ตรงนี้ก็เป็นรายละเอียดปลีกย่อยนะครับ ถ้ากรณีที่นายอำเภอปลัดอำเภอเห็นว่าสิทธินำคดีอาญามาฟ้องแล้วครับไปตามปวิยาแล้วก่อนที่จะ แจ้งความประสงค์หรือ ระงับไปก่อนที่วันที่นายอำเภอหรือปลัดอำเภอ แจ้งให้ผู้เสียหายหรือผู้ถูกกล่าวหาอีกฝ่ายหนึ่งทราบห้ามมิให้นายอำเภอหรือปลัดอำเภอรับข้อพิพาทนั้นไว้ไกล่เกลี่ย นะครับพร้อมทั้งแจ้งให้ผู้แจ้งทราบนะครับ แล้วก็การแจ้งความประสงค์ไม่ใช่คำร้องทุกข์ตามปวิอาญานะครับตรงนี้การแจ้งความประสงค์ไม่ใช่คำร้องทุกข์ตามปวิอาญา นายอำเภอหรือปลัดอำเภอดำเนินการไกล่เกลี่ยในเบื้องต้นให้แจ้งผู้เสียหายผู้ถูกกล่าวหาทราบถึงสิทธิของตนและผลการไกล่เกลี่ยนะครับตรงนี้เป็นรายละเอียดปลีกย่อยนะครับรายละเอียดปลีกย่อยที่ ข้อพิพาทใดที่นายอำเภอหรือปลัดอำเภอจำหน่ายออกจากสารระบบไกล่เกลี่ยแล้วจะรับข้อพิพาทนั้นเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยอีกไม่ได้นะครับ เมื่อจำหน่ายออกไปแล้วจะมายื่นให้มีทำการไกล่เกลี่ยอีกไม่ได้นะครับไม่ได้ แล้วก็นายอำเภอหรือปลัดอำเภอดำเนินการไกล่เกลี่ยนะครับต้องสอบถามเรื่องรายละเอียด นะครับข้อพิพาทของผู้เสียหายผู้ถูกกล่าวหาทุกฝ่ายนะครับ แล้วตรงนี้นะครับนายอำเภอหรือปลัดอำเภอ อ่านข้อความบันทึกในสารบบการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทคดีอาญาให้ผู้เสียหายผู้ถูกกล่าวหาทุกฝ่ายฟังและลงลายมือชื่อนะครับในการสอบถามรายละเอียดให้นายอำเภอหรือปลัดอำเภอกระทำต่อหน้าผู้เสียหายและผู้ถูกกล่าวหาทุกฝ่ายนะครับตรงนี้ เป็นรายละเอียดที่สำคัญนะครับในการสอบถามรายละเอียดให้นายอำเภอหรือปลัดอำเภอกระทำต่อหน้าผู้เสียหาย และผู้ถูกกล่าวหาทุกฝ่ายเว้นแต่ผู้เสียหายและผู้ถูกกล่าวหาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่มา จะกระทำลับหลังผู้เสียหายหรือผู้ถูกกล่าวหาฝ่ายนั้นก็ได้ ซึ่งการไกล่เกลี่ยจะทำพร้อมกันหรือจะแยกกันก็ได้เหมือนกับทางแพ่งที่นำเรียนไปแล้วแต่การตกลงกันให้กระทำต่อหน้าผู้เสียหายและผู้ถูกกล่าวหาทุกฝ่ายนะครับ ผู้เสียหายผู้ถูกกล่าวหาทุกฝ่ายมีสิทธิ์ให้ผู้ที่ตนไว้ไว้วางใจไม่เกินสองคนเข้ารับฟังการไกล่เกลี่ยได้นะครับ แล้วก็นายอำเภอหรือปลัดอำเภอเปิดโอกาสให้ผู้เสียหายหรือผู้ถูกกล่าวหาเสนอข้อผ่อนผันให้แก่กันหรืออาจเสนอทางเลือกให้ผู้เสียหายผู้ถูกกล่าวหาผ่อนผันให้แก่กันนะครับ ห้ามนายอำเภอหรือปลัดอำเภอวินิจฉัยชี้ขาดข้อเท็จจริงหรือข้อพิพาท ตรงนี้ก็คล้ายๆกับทางแพ่งนะครับไม่ให้ชี้ขาดข้อพิพาทนะครับเป็นการยินยอมพร้อมใจของของผู้พิพาทนะครับ แล้วก็เมื่อผู้เสียหายผู้ถูกกล่าวหาทุกฝ่ายตกลงยินยอมตามที่ไกล่เกลี่ยให้นายอำเภอหรือปลัดอำเภอจัดทำหนังสือตกลงยินยอมและบันทึก การตกลงยินยอมไว้ในสารบบข้อไกล่เกลี่ยข้อพิพาทคดีอาญา นายอำเภอหรือปลัดอำเภอจะเปิดเผยข้อเท็จจริงที่ได้จากการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทไม่ได้นะครับ เว้นแต่เป็นการเปิดเผยตามคำสั่งศาลนะครับตรงนี้ก็เป็นปีกรายละเอียดปลีกย่อยนะครับ ให้นายอำเภอหรือปลัดอำเภอไกล่เกลี่ยให้แล้วเสร็จสิบห้าวันนะครับได้นำเรียนไปแล้วนะครับ แล้วก็ข้อพิพาทใดที่นายอำเภอหรือปลัดอำเภอจำหน่ายออกจากสารบบไกล่เกลี่ยแล้วจะรับข้อพิพาทนั้นเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยอีกไม่ได้นะครับ แล้วก็เมื่อนายอำเภอหรือปลัดอำเภอจำหน่ายข้อพิพาทออกจากสารบบไกล่เกลี่ยแล้วให้บันทึกเหตุแห่งการจำหน่ายข้อพิพาทไว้นะครับ ก็ ในรายละเอียดจริงๆมีแค่สิบแปดข้อนะครับ รายละเอียดสิบแปดข้อนะครับลองไปทำความเข้าใจลงซึ่งผมนำมานำเรียน แค่คร่าวๆที่เป็นรายละเอียดปลีกย่อยที่เป็นหลักสำคัญนะครับ ซึ่ง จะมีเทคนิคในการจำนะครับง่ายๆนะครับช่วงสั้นๆ ก็คือให้เปรียบเทียบคดีแพ่งคดีอาญา โดยมีหัวข้อในเรื่องของเงื่อนไขหลักเกณฑ์คดีแพ่งว่าอย่างไรคดีอาญาว่าอย่างไร ผู้ทำหน้าที่ไกล่เกลี่ยคดีแพ่งมีใครบ้างคดีอาญามีใครบ้าง ขั้นตอนการไกล่เกลี่ยคดีแพ่งต้องมีการเลือกผู้ไกล่เกลี่ยคดีอาญาไม่จำเป็นเพราะมีนายอำเภอหรือปลัดอำเภอเป็นคนทำหน้าที่ไกล่เกลี่ย แล้วก็สถานที่ไกล่เกลี่ย ก็จะใช้ที่ว่าการอำเภอนะครับเหมือนกัน หรือสถานที่ราชการอื่นนะครับ แล้วก็ระยะเวลาในการไกล่เกลี่ยตรงนี้ก็จะแตกต่างกันถ้าเป็นแพ่งก็ภายในสามเดือนนะครับ แล้วก็ขยายได้ไม่เกินสามเดือนรวมแล้วไม่เกินหนึ่งปี นะครับถ้าเกินก็ต้องจำหน่ายแต่คดีอาญา ไกล่เกลี่ยภายในสิบห้าวันนะครับขยายได้ไม่เกินสิบห้าวันถ้าเกินก็ต้องจำหน่ายนะครับแล้วก็ผลการไกล่เกลี่ย สภาพบังคับเมื่อคู่กรณีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่มาตามสัญญาประนีประนอมยอมความแล้วเนี่ย ทางแพ่ง อีกฝ่ายหนึ่งก็ยื่นต่อพนักงานอัยการพนักงานอัยการก็ยื่นต่อศาลศาล ก็ออกบังคับตามสัญญาประนีประนอมยอมความไม่ต้องไปฟ้องร้องต่อศาลอีก นะครับไม่ต้องมีขึ้นลงขึ้นศาลเสียเงินเสียทองเสียเวลาในการไกล่เกลี่ยอีกนะครับ คดีก็ยุติลงซึ่งมีการปฏิบัติแล้วหลายอำเภอนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นทางอาญานะครับ ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งไม่ปฏิบัติตามก็ต้องไปฟ้องร้องต่อศาลเหมือนเดิมนะครับก็ต้องเข้าสู่การร้องทุกข์กล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวนเรื่องกระบวนการสายหลัก ตั้งแต่พนักงานสอบสวนตำรวจพนักงานสอบสวนฝ่ายปกครองพนักงานในต่อสำรวจ สรุปสำนวนสอบสวนส่งพนักงานอัยการส่งศาลฟ้องเป็นกระบวนการยุติธรรมสายหลักนะครับตรงนี้ทางอาญาก็จะแตกต่างกับทางแพ่งนะครับซึ่งเป็นเงื่อนไขและก็ค่าตอบแทนทางแพ่งจะมีค่าตอบแทนแต่ทางอาญาจะไม่มีนะครับไม่มีทางอาญาซึ่งตรงนี้ผมได้สรุป นะครับทำเป็นข้อแตกต่างนะครับเปรียบเทียบสรุปเดี๋ยวจะลงในเว็บของ ส่วนอำนวยความเป็นธรรมนะครับ แล้วก็พวก PowerPoint ต่างๆจะลงถ้าใครอยากจะไปศึกษา ดูหรือว่าถ้าใครอยากไปถ่ายเอกสารผมก็นำมาด้วยอยู่ครับเอาไปถ่ายเอกสารนี่ก็ได้นะครับมีนะครับ แล้วก็ ห้าโมงเลยเวลา <laughs> ผมมีแนวข้อสอบให้ดูประมาณสิบข้อนะครับ เรื่องการไกล่เกลี่ยทางแพ่งในทางอาญา ข้อหนึ่งข้อพิพาททางแพ่งข้อใดที่เข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยประนีประนอมข้อพิพาทไม่ได้ ข้อใดครับ ครับข้อ ข้ององูครับคดี ฟ้องเรียกเงินกู้เกินสอง สองแสนบาทตรงนี้เป็นเงื่อนไขหลักเกณฑ์ต้องไม่เกินสองแสนบาทแต่ถ้าเป็นมรดกเรื่องที่ดินเกินได้นะครับ แล้วก็ประธานคณะผู้ไกล่เกลี่ยตามกฎกระทรวงว่าด้วยการไกล่เกลี่ยประนอมข้อพิพาททางแพ่งปีสองห้าห้าสาม ได้แก่ผู้ใดบ้างที่คู่พิพาทสามารถเลือกเป็นประธานได้ ครับงองูถูกต้องครับ ถ้าเลือกใครไม่ได้นายอำเภอเป็นผู้กำหนดนะครับให้นายอำเภอผู้กำหนดตามกฎกระทรวง ข้อสามในคดีแพ่งหากคู่พิพาทฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดไม่ปฏิบัติตามสัญญาประนีประนอมยอมความคู่พิพาทอีกฝ่ายหนึ่งมีสิทธิ์อย่างไรตามที่ กฎหมายได้บัญญัติไว้ ครับข้ององูครับยื่นคำร้องต่อพนักงานอัยการที่มีเขตอำนาจรับผิดชอบในท้องที่อำเภอให้พนักงานอัยการดำเนินการยื่นคำร้องต่อศาลที่มีเขตอำนาจเพื่อให้ออกคำบังคับตามสัญญาประนีประนอมยอมความนะครับ ข้อสี่ระยะเวลาในการดำเนินการไกล่เกลี่ยและประนอมข้อพิพาทข้อใดไม่ถูกต้องนะครับ ข้อใดไม่ถูกต้องนะครับ ข้อขอไข่นะครับคณะผู้ไกล่เกลี่ยสามารถขยายระยะได้เกิน ดำเนินการไกล่เกลี่ยประนอมข้อพิพาทได้แม้คู่พิพาทจะไม่ยินยอม และไม่มีความจำเป็นอันใด อันนี้คือไม่ถูกต้องนะครับคู่พิพาทต้องยินยอมถึงจะขยายได้นะครับ ข้อห้ากรณีคู่พิพาทเห็นว่าประธานและคณะผู้ไกล่เกลี่ยประพฤติผิดจรรยาบรรณให้ร้องเรียนต่อผู้บังคับบัญชาของผู้ทำหน้าที่ประธานในกรณีที่ผู้บังคับบัญชาเห็นสมควรเปลี่ยนผู้ทำหน้าที่ประธานให้ดำเนินการโดยเร็วเว้นแต่ถ้านายอำเภอเป็นประธานแล้วจะแต่งตั้งใครเป็นประธานคณะผู้ไกล่เกลี่ยและประนอมข้อพิพาทแทน ครับถูกต้องข้อกอไก่ครับพนักงานอัยการประจำจังหวัดทำหน้าที่ประธานแทนนะครับข้อหกกฎกระทรวงว่าด้วยการไกล่เกลี่ยความผิดที่มีโทษทางอาญาสองห้าห้าสามความผิดที่มีโทษทางอาญาที่อำเภอสามารถไกล่เกลี่ยได้หมายความว่าอย่างไรนะครับ ตรงนี้น่าจะข้อความตกไปนะครับข้ององู ครับ มันน่าจะข้อความตกไป มองไม่เห็น ข้อที่ถูกคือคอควายนะครับความผิดที่มีโทษทางอาญาตามประมวลกฎหมายอาญาหรือกฎหมายอื่นที่มีความผิดยอมความกันได้และไม่ใช่ความผิดเกี่ยวกับเพศนะครับ ต้องและไม่ใช่ความผิดเกี่ยวกับเพศด้วยนะครับถ้าหรือนี่ไม่ใช่นะครับ ข้อเจ็ดการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทตามกฎกระทรวงว่าด้วยการไกล่เกลี่ยความผิดที่มีโทษทางอาญาพศสองห้าห้าสามใครเป็นผู้ทำหน้าที่ไกล่เกลี่ยนะครับ ข้อไหนครับ ครับขอควายถูกต้องคือนายอำเภอหรือปลัดอำเภอที่รับมอบหมายของอำเภอนั้นนะครับ อำเภออื่นไม่ได้ครับต้องของอำเภอนั้นด้วยนะครับเป็นผู้ทำหน้าที่ไกล่เกลี่ย ข้อแปดสถานที่ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทตามกฎกระทรวงว่าด้วยการไกล่เกลี่ยความผิดที่มีโทษทางอาญาสองห้าห้าสามใช้ที่ใดนะครับ ครับข้อคอควายที่ว่าการอำเภอหรือในกรณีจำเป็นจะกำหนดสถานที่ราชการอื่นตามที่นายอำเภอกำหนดก็ได้นะครับนี่คือกฎกระทรวงทางอาญาแต่ถ้าทางแพ่งต้องให้ประธานเป็นผู้กำหนดนะครับ ข้อเก้าการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทตามกฎกระทรวงว่าด้วยการไกล่เกลี่ยความผิดที่มีโทษทางอาญาพศสองห้าห้าสามใช้เวลาไกล่เกลี่ยกี่วันนะครับ ครับข้ององูภายในสิบห้าวันนับแต่วันที่ได้รับข้อพิพาทเว้นแต่มีความจำเป็นและผู้เสียหายและผู้ถูกผู้ถูกกล่าวหาทุกฝ่ายยินยอมให้นายอำเภอหรือปลัดอำเภอขยายได้อีกไม่เกินสิบห้าวันนะครับ ข้อสิบบุคคลใดเป็นผู้ออกกฎกระทรวงว่าด้วยการไกล่เกลี่ยและประนอมข้อพิพาททางแพ่ง สองห้าห้าสามและกฎกระทรวงว่าด้วยการไกล่เกลี่ยความผิดที่มีโทษทางอาญาสองห้าห้าสามนะครับ ครับนายกรัฐมนตรีครับถูกต้องครับ ก็ ก็คงนำเรียนแค่นี้ครับก็ใช้เวลาแค่นี้นะครับเพราะว่ากฎกระทรวงจริงๆแล้วเนี่ยตามกฎกระทรวงทางแพ่งมีแค่ยี่สิบแปดข้อนะครับทางอาญามีแค่สิบแปดข้อ สั้นๆง่ายๆนะครับจำหลักเกณฑ์กันง่ายๆนะครับ อย่างที่ผมได้นำเรียนไปแล้วจำเทคนิคในการจำง่ายๆคือไปดูว่าข้อแตกต่างเปรียบเทียบนะครับซึ่งผมได้ทำไว้แล้วสรุปไว้แล้วจะลงในเว็บของสนของสธนะครับส่วนอำนวยความเป็นธรรม จะเปรียบเทียบ ข้อแตกต่างระหว่างทางแพ่งทางอาญาอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็อันหนึ่งคืออย่าไปจำสับสนในเรื่องของข้อบังคับกระทรวงมหาดไทยด้วยการประงานประนีประนอมข้อพิพาทของคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับ อย่าไปจำสับสนเพราะมันใกล้เคียงกัน นะครับก็คงนำเรียนแค่นี้ก็หวังว่า คงจะสอบได้กันทุกคนนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่มาพอเป็นวิทยาทานนะครับอาจจะขาดบ้างเกินบ้างนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับขอบคุณครับ